วตาโวอัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่เวอร์ นี่เพิ่งเล่นกับน้อง <laughs> เพิ่งมารีวิววันนี้เพราะว่าเพิ่งเล่นกับน้องเสร็จแย่ นี่ เราเราทำความลับไปแล้วเนอะไปดูที่ช่องพี่โพนี่ถ้าเกิดอยากทำนะ เพิ่งเล่นกับน้องไป <laughs> โอเค เราจะออกนะคะแล้วก็ไปเล่น Roblox กัน อัปเดตสถานีเพื่อน เข้าไปแล้วว้ายอ้าว ทำยังไงดีไม่เห็นเหมือนมือ เราต้องทำปากกาจากซองขนมแล้วแหละ ทำอะไรดีอะเรา เล่นแบบกระโดดมาทั้งวันเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอาตาหน่อยนะ ชิบ เวลาจะกดเข้ามามันก็เห็นนิ้วว่าทำยังไงดีอะ ตั้งแท็บเล็ต ตั้งเอาไว้นั่นแหละ โอเค กดเล่น นี่อวตารใหม่ของเรา เนี่ย Brookhaven มันอัปเดตใหม่รับอะไรแพงๆเข้ามานะ ก็เลยเอาของมานะ สวยเวอร์สวยเวอร์ เราปรับขนาดเท่านี้นะ เดี๋ยวขอใส่ปากกาวิบวับวิบวับแล้วสายฟรีก็เป็นแบบนี้แหละ แต่งตัวเลิศเวอร์ใน Brookhaven แต่แต่ง ตัววันโคตรเลิศ เลิศเวอร์เลิศเวอร์เลิศเวอร์เลิศซ่า โคสี่โคค่ามากเลยสุสี่สุห้า ไปเที่ยวสุสี่สุห้าไหม โอ้ยแบบแป๊บนึงนะ for รออีฟใช่ไหม อืมเอ่อ for รออีฟ for for รอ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 เรือรอเรือ for รอ อีฟ อืม ของฟรีทั้งหมดที่มีใช่ไหม เอ๊ะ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  อืม คนไทย เพื่อนมันเห็นแว่นตาเดี๋ยวแต่ฟอ มันก็แค่กระเป๋าโอ้ยหาไม่เจอ สว่างไหมทุกคน สบตาไหมเนี่ย สบตาปะสบตาไหม อาจจะถ่ายคลิปแค่นี้เพราะเราไม่ได้ลงเครื่องโทรศัพท์ไง มันต้องบันทึกภาพด้วยนะบันทึกด้วย เอานี้ออกดีไหมเอาเอาออก โอเค แต่งตัวสไตล์ใหม่ไม่แต่งตัวสไตล์ใหม่ดีกว่าสไตล์เดิมนี่แหละ แล้วก็ไปทำการ สร้างบ้าน เออ เดินเข้าไปแบบนี้ เฮ้ยโยเฮ้ยโย เออ แล้วบ้านหลังไหนเนี่ย โทรศัพท์ก็จอเล็กซะด้วยสิ นี่ขยับอะไรเลยช่วงนี้เลย เพราะว่าเพื่อนเราโคตรเยอะเพราะว่ามีคนแอคเยอะมากมากมาก จะเธอกับพี่ เดี๋ยวให้ดูชื่อ เนี่ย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 เห็นมองใช่ไหม มองไม่ใช่แต่ซูมให้ชึบเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม โอเค เดี๋ยว อ๋อ มาอ๋อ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  รู้ไหมครับว่าผมเบี้ยฮ่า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 เว้ย ขอไปก่อนนะบ๊ายบายว้ายบ๊ายบายโอเคแป๊บนึงนะ โอเคเราขอพิมพ์ก่อนไม่ให้ดู บ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แต่เธอก็อยู่